ขอบคุณพี่ฝ้ายนะครับ
อ่า
พี่ฝ้ายกับยายสอนเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเป็นศิลปินที่มี
อ่า ค่ะ
เรียกว่าเมื่อ ขึ้นบนเวทีหรือได้แสดงแล้วทุกอย่างเต็มที่ มอบความสุขให้ ทุกคนได้เต็มที่ และวันนี้ ขอมอบความสุขแล้วก็ความใกล้ชิดให้พี่น้องแฟนเพลงทุกคนนะครับ
อ๋อนี่
ขอบคุณพี่จัดการพี่กิติด้วยนะครับ
พี่ต้อม
วันนี้ก็ ให้ความ
เอาละ
ประทับใจนะครับ
เอารักมาแล้ว
เรารับมาแล้วนะครับ
เขารักอะไร
ใครอยากมีของฝาก
เขารักตัวเองเอา
พี่ฝ้ายก็เชิญนะครับเชิญนะครับ
เอาละไปกันเอาละ
ขออนุญาต เดินนะครับเดินด้วยนะครับเพราะว่าพี่ฝ้ายมีคิวต่อที่สุรินทร์นะครับ
เยาวราช ว่าไงครับ
พี่ฝ้ายมีคิวต่อที่สุรินทร์นะครับ
กล้องไหนครับกล้องไหนใหญ่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสาธุ
ขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณครับอุ้ยน้ำใสใจจริง
หมอลำขอขนมโรตีมาแล้ว
ขอบคุณครับ
อุ้ยขอบคุณสลับน้ำมะพร้าวไว้ล้างหน้า อุ้ยขอบคุณอีแม่คอยเอ้ยคอยโอ้ย
ผู้ใดได้โอกาสโปรโมทร้านอยากมีของฝากฝากพี่ฝ่ายเด้อนะครับ
เราจะ
พี่ฝ้ายเป็นศิลปินที่บอกเลยว่าทั่วประเทศรู้จักนะครับทั่วประเทศรู้จัก
ประกาศให้ ชื่อร้านอะไรบ้างเดี๋ยวประกาศให้นะคะ
ซื้อร้านยัง
ร้านสับปะรดมาแล้วสับปะรดก็มีของฝากเลยพี่ฝ้าย
โอ้ย
เนี่ย
สับปะรด
สับปะนัดสับปะนัด
สับปะรด จะได้อีแม่
ครับผม
ขออยู่ดีมีแห้งเด้อ
ขอบคุณหลายๆค่ะแฟนครับ
น้ำใจ นิยมไข่หมึกแซ่บแซ่บนิยมไข่หมึก
เนี่
ถ่ายรูป
ย
ไข่หมึกโอ้อร่อยมากเลยพี่ชัยพี่ฝ้ายไข่หมึก
ไวไฟ
น่ากินมาก
ไข่หมึกมาแล้ว นิยมไข่หมึกโอ้
จ้า
งวดในเลขมันยัง
เอาว่าเรียงพนักท่านนี่กับพ่อท่านไปจ่ายเบิดลูกค้าเลย
งวดเก่าพ่ท่านได้ใจเขาอยู่ จ้า
เป็นคือกัน
คือกัน
เดี๋ยว ค่ะ ขอบคุณบ่าวสาวแท้
ร้านกะละแม โอ้ร้านกะละแมอร่อยมากเลยขายดีมากนะครับ ร้านกะละแมก็มาฝากพี่ฝ้ายนะครับ
โอ้โห ชอบมากเลยรถลายๆเนี่ยเขาเรียกรถอะไร
เชชูชิ มามอบชูชิ
โอ้ซูชิ
ให้ยายแล้ว
ซูชิ
จ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ฝ่ายกินสามมือสิเหมือนป่ะนี่ครับ
บ่เบิดดอก
เอาเวิร์ด
ขอบคุณโดยเฉพาะน้ำใจพี่น้องกินอะไรกับบ่มีเบิด
จ้าเดี๋ยวเขาเอาไปขายต่อ
เสียดายปัญหามีงานอีโนสิงานบ่คืน
พูดเองนะ
แต่มันน้ำใจน้ำใจดีน้ำใจงาม
ขนมจาก
นั่น
เขารัฐเยาวราช
ขนมมาอีกแล้วนี่โอ้ยไฟ คือสิได้ไปงานอีหลีแล้วล่ะ ขนมจาก อ้าว เขาใจแล้ว
ขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับ FC นะฮะ
ของเราห้องไปเปิดร้านขายขนาดไปที่แบบ
อ่ะ
โอ้ยขอบคุณพี่น้องหลายๆถ่ายรูปจับไม้จับมือขอบ
ครับใครมีของฝากพี่ฝ้าย
คุณพ่อค้าแม่ขายทุกท่านนะฮะขอให้ขายหมดขายได้กำไรทุกคนเลย
ปกติ พี่ฝ้ายไม่ได้ลงมานะครับบอกเลยว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่
วันนี้ทำ
ศิลปิน บางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าความศิลปินต้องทำอะไรบ้างแต่พี่ฝ้ายเป็นคนกันเองครับกันเองมาก
เขาเป็นคนติดดินครับ
เยี่ยมพี่น้อง
ตั้มปอยฝ้ายเป็นคนติดดินครับ
ให้แฟนเพลงได้ถ่ายรูปด้วยครับ
ดูไม่ออกเลยคนไหนผู้หญิงคนไหนผู้ชาย
มาลาบ่เมิดหรอก
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ยหอมปลาหมึกมากเลยร้านนี้ร้านปลาหมึกนะครับ เนี่ยโอ้โหดูท่าถ่ายเท่มากเลย ว้าว เฮ้ยเฮ้ย เสียงดีเลย
ร้านของฝากนี่
โอ้ยพี่ตั้มไปถึงนู่นแล้วโอ้โหเสียงดีเลย นิดนึง
ไหนร้านของฝาก
เจมาแล้วแพ็ค20 บาท3อย่าง50รวมได้ทางร้านเลยนี่ร้านเจเรา จ้านะจ๊ะสารคามพี่น้องอีกขึ้นหนึ่งอีกขึ้นหนึ่งมาซอยอุดหนุนกันเด้อ เราลดเอฟเฟกต์ก็ได้เสียงสดๆเลย นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยเจ๊เอามาให้แล้วปล่อยไป เนี่ย ขอบคุณเจ๊นะจ๊ะ กล้องหน้าเลยจ้ะ
ร้านไหนครับร้านไหน โอ้ร้านปลาหมึกอร่อยมากพี่ฝ้ายร้านนี้น้ำจิ้มสุดยอดนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะบ้านไหนก็พี่ต้อม
เอาตู้สามใจก่อนเจ้า
โอ้ยเบิ่งพี่น้องของฝากพี่น้องชาวมหาสารคาม งานบอลลูนยักษ์รักโลกนะครับโดยเสียต้อมพี่ต้อมเฮ้านะครับโอ้ยของฝาก มอบให้ปอยฝ่ายยายสอนพร้อมทีมงานนะครับเอาไปกินกันเลย เต็มรถเลยพี่น้องโอ้ยนี่ครับจะเป็นอลังการงานสร้างครับ มีโอกาสปอยฝ่ายยายสอนสิมาเยี่ยมเยียนพี่น้องอีกเด้อขอบคุณคุณต้อมหลายๆจัดงานดีๆมีคุณภาพ ได้อิ่มท้องกันนะครับพี่น้องจ๋าอ้าวเบื้องหลังการถ่ายภาพมีหลักแฟนเพลงเดี๋ยวสิเดินทางไปจอมพระสุรินทร์ต่อ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อจ้า ไปสุรินทร์ต่อสุรินทร์สุรินทร์สุรินทร์ไป นี่ พี่ต้อมพี่ต้อมพี่ต้อมมาเองเลยเนี่ย กินอยู่จ้ากินอยู่ อ้าว เนี่ยขอบคุณค่ะ นี่เอาเดี่ยวด้วยมาลงมา ฟังกันแล้ว นี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไปเด้อครับเด้อ ขอบคุณบรรดาร้านค้าร้านขายทุกคนนะครับตอนนี้ปอยฝ้ายเด็ดขาดนะคะเราจะไปจอมพระสุรินทร์ต่อนะคะ ไปนะคะเด้อโอ้นั่น อันนี้ไม่ได้สไปสุรินทร์แหละสุรินทร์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  โอ้ยปลาสลิดป่ะ ปลาสลิดงามแห้งพี่น้องเบิ่ง ไปแล้วไปแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้เรียนแล้วพี่น้องเรียนแล้วญาติมาทำงานครับไปแล้วไปแล้วเรียนแล้วเรียนแล้วเรียนแล้วค่ะเรียนแล้วเรียนแล้ว ใส่อีก <laughs> ใครจะนอกมาเลยโอ้ เอา กลัวชมตา พี่ต้อมด้วยพี่ต้อมด้วยอ๋อยายด้วยอ้าว กลัวชมตานี่นี่นี่